สังเกตดูตรงนี้อันนี้เวลา 11:26 นะครับอีกประมาณ4นาที ตัว VM15A เนี่ยนะครับ ก็จะสั่ง แอมตัวบนตัด นะครับที่เห็นไฟกระพริบกระพริบอยู่เนี่ยตัดออกไปแล้วก็มาสั่งตัว แอมตัวล่างให้ทำงานต่อนะครับ อย่างที่เรียนฮะ ตัวนี้เนี่ย จะเป็น ช่อง Input เข้าไปนะครับก็คือจากแอม1นะฮะช่อง Channel ซ้าย นะครับแล้วก็แอม2 Channel ซ้าย ข้างนี้ก็เหมือนกันจะเป็นแอม1 Channel ซ้ายและ Channel ขวาครับแล้วก็เป็นแอม2 Channel ขวาคือชุดนี้ แล้วก็จะมีปลั๊กด้านข้างให้นะครับอย่างที่ผมเห็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยก็คือผมต่อ สายแอม สาย DVD แล้วก็ในกรณีที่ว่าต้องการเสริมพัดลมก็ใช้ตัวนี้เพิ่มเข้าไปนะครับ แล้วก็ช่อง Output ที่เข้าห้องนกเนี่ยนะฮะก็จะมี6ช่อง นะฮะ6ช่อง ทั้งซ้ายทั้งขวาก็รวมเป็น12ช่อง ทำให้เราสามารถ ต่อ Output หรือว่าต่อลำโพงเนี่ยได้จำนวนมากแล้วก็ ดีมากครับอันนี้ในกรณีที่ว่าช่วยปัญหาในของแอมร้อน แล้วก็เรื่องของ ระบบวงจรที่ต่อ วงจรลำโพงที่ต่อเป็นขนานทั้งหมดนะฮะ อีกประมาณ2นาที แอมจะตัด เดี๋ยวนี้รุ่นใหม่ที่เห็นที่ทราบกันนะครับอันนี้ก็คือเป็น thumb drive นะครับ เป็น thumb drive ที่ใช้ ซึ่งไม่จำเป็นต้องใน รุ่นใหม่ๆเนี่ยเขาก็จะมีแบบไฟใส่ thumb drive ให้เลยสะดวกมากแต่ว่าของผมนี่ยังเป็น รุ่นเก่าอยู่แล้วก็ยังใช้อยู่นะครับ สังเกตดูนะครับตอนนี้เนี่ยไฟไม่กระพริบไม่มีไฟวิ่ง แต่อีกสักครู่หนึ่งเนี่ยประมาณสัก2นาทีนะฮะ พอแอมทำงานเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่า ทั้งสองตัวเนี่ย นะครับจะสลับกันทำงาน ดูรุ่นนี้นะฮะ ระบบตรงนี้ที่ในกล่อง VM15A นี่จะดีอยู่อย่างนึงครับก็คือสายลำโพงแล้วก็ ตัวการ การตัดแอมอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะตัดขาดจากกันทั้งสองระบบเลย ไม่ว่าจะเป็นไฟแล้วก็สายลำโพงเนี่ยนะครับ ถ้ายังใช้ลักษณะของการพ่วงกันเนี่ย ถ้าลักษณะของการพ่วงกันเนี่ยมันจะมีไฟจากแอม1นะครับวิ่งเข้าไปที่แอม2ทำให้แอม2เนี่ยเสื่อมเร็วนะฮะแต่พอเราใช้เป็น VM15A ตัวนี้เนี่ยเขาจะตัดวงจรออกไปเลยนะครับ ไม่ให้ สายลำโพงเขาแตะกันนะครับ แล้วก็จะเลือก เขาเรียกว่าอะไร แล้วก็จะส่งรับสัญญาณจากตัวที่ทำงานอยู่เท่านั้นที่ไปวิ่งเข้าห้องนก ส่วนตัวที่ตัดเนี่ยสายลำโพงของ ที่เราพ่วงไว้เนี่ยก็จะถูกตัดออกขาดออกจากกันด้วย ระบบนี้ก็ ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วครับโอ้ตัดโอเคตัดละ สังเกตนะครับทันทีที่ตัวบนตัดเนี่ยตัวล่างก็จะทำงานเลยนะฮะ เดี๋ยวก็ดู <coughs> ให้เขาโหลดก่อนนะฮะ